สวัสดีจ้านี่นะคะ ใครเคยเห็นมั่งเนี่ย เรืออะไรเอ่ย อันนี้ก็คือ เศรษฐีเรือทองนะคะ ของวัด ที่จังหวัดลพบุรีอำเภอบ้านหมี่อ่ะชื่อวัดอะไรนะพี่ลืมชื่อ
ความแรง
วั
วัดพุน้อย
ดพุน้อย มีชื่อเสียง
เราไปเมื่อ 10 กว่าปีที่แล้ว
เมื่อ10 กว่าปีที่แล้วเราไปยกเรือมานะคะ เรือลำนี้ก็
ต้องไป 2 ครั้งถึงยกได้
ราคา บูชามาราคา1,000 บาทนะคะ เรือลำนี้นะคะ
ต้อง
เมื่อ10 ปีที่แล้วนะ
ยกครั้งแรกไม่ขึ้น
<laughs> ยกครั้งแรกไม่ขึ้น ลุงพลให้ป้าจียกนะคะ แต่ลุงพลไม่ยกให้ป้าจียกป้าจีก็ไปยกมานะคะ ได้มา1 ลำ ตอนแรกยกไม่ขึ้นค่ะ เพราะว่ามัวแต่ฟังพระสวดเนาะมีสวดคาถาของเจ้าแม่ตะเคียนนี่แหละเพราะว่าเป็นเศษเรือเขาก็คือเรือทำมาจากตะเคียนนะเนาะต้นฉบับ
แม่ช่วยยกแม่ช่วยยก
<laughs> ใช่ ไอ้พระเขาคนที่ทำพิธีเขาก็ช่วยบอกว่า แม่ช่วยยก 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 แม่ช่วยยกอย่างนั้นแหละแล้วก็ให้หลับตาด้วยนะ พระก็เทศไปก็สวดไป เราก็มัวแต่ไปฟังพระให้บอกจิตเราเน่ะให้แม่เราช่วยยกแต่ที่ไหนได้เรืออยู่ในมือเราใช่ไหมเราอยู่ในภวังค์ตอนนั้นเรายกไม่ขึ้นยังไงก็ยกไม่ขึ้น <laughs> ขำมากเลย พอนึกได้มือเรืออยู่ในมือเรานะเนี่ยเรืออยู่ในมือเราเราก็ต้องยกขึ้นสิอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ยกเมิ่มขึ้นเลย ก็เลยได้มามีคนที่ ออกจากจิตไม่ได้นะก็คือไม่ได้ไปนะคะถึงคุณจะบูชาลำละพันก็ช่าง
ยิ่งยงไง
ก็คือไม่ได้
ยิ่งยงยอดบางงานยกไม่ขึ้น
นี่ พอเราได้มาแล้วเราก็มาแขวนทำการค้าการขายก็โอเคอยู่นะได้อยู่นะ
ด้วยมีเงิน10 ล้าน
แต่เมื่อ 10 ปีที่แล้ว
วันนี้ จะ
<coughs> ก็ทำมาค้าขายก็ทำขึ้นอยู่นะ แต่มาเจอยุคเศรษฐกิจก็ไปไม่ได้แล้วก็มาเอามาแขวนไว้ที่หน้าบ้านเรานี่ค่ะ เป็นสิริมงคลนะคะแล้วก็ใส่ อะไรเนี่ยใส่เงินเข้าไปเข้าไว้เพื่อเป็น ทุนแล้วแต่เราก็จะไปทำบุญนะคะ อันนี้พอดีเราย้ายบ้านค่ะเราเลยปลดลงมานะคะ โอ้นี่มีเงินเยอะอยู่ พอดีย้ายบ้านกำลังรวบรวมเก็บสะสมบัติเก็บ ทุกอย่างที่เป็นของเรา เราก็จะเอาเรือนี้นะคะไปทำความสะอาดแต่ถ้าใครจะกลับไปอีก
เอาไปเจิม
เขาเรียกว่าเอาเรือไปเจิมกลับไปอีกได้นะคะไปเปลี่ยนผ้าเจิมไป สวดใหม่อะไรอย่างเงี้ยได้ เศรษฐีเรือทองวัด พุน้อยอำเภอบ้านหมี่นะคะ ตอนนี้เขากำลังสร้างหลวงตาแบนอยู่นะคะ หลวงตาแบนนี่ก็มีชื่อเสียงด้าน พวก ศิลปิน นักร้อง ดาราไปกันหลายคนอยู่ค่ะ ไปยก เรือนี้ก็มีลำละ ต่ำสุด 1,000 นะคะแล้วมี2-3 พัน 4-5 พันถึงหมื่นก็มีนะคะ เนี่ย เรือลำละหมื่นก็มีเด้อพี่น้อง
นี่เรือทอง
เศรษฐีเรือทองนี่ได้ยินมานานนมมากเลยนะ
ตอนนี้กำลังสร้างผู้แบน ผู้ที่สร้างเรือ ใหญ่ที่สุด
โอเค ขอบคุณมากนะคะ ที่มารับชมเศรษฐีเรือทองกับป้าจี เล่าเรื่องราวประวัติคร่าวๆให้ฟัง ใครอยากไปสัมผัสเองก็ได้เลยนะคะ ที่อำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีใกล้ๆนี่เอง ปักหมุดไปที่วัดพุน้อย จ้า สวัสดีนะคะ ขอบคุณค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย เนี่ยผ้าเก่าแล้ว เดี๋ยว ถูกรางวัลใหญ่ๆ เดี๋ยวจะพาไปเปลี่ยนใหม่นะคะ แม่เศรษฐีเรือทอง บ๊ายบาย